สวัสดีค่ะ เก๋อุบลสกุลเต็มนะคะ จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ วันนี้นะจ๊ะจะนำเสนอค่ะ เป็นที่นาวิวเขาติดคลองดินนะคะ คลองดินน้ำไม่เคยแห้งค่ะ มีน้ำใช้ตลอดปีนะคะ และก็น้ำไม่ท่วมนะจ๊ะ เป็นที่ดินที่เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ติดทางติดคลองเนี่ยนะคะ ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ สาธารณะสองด้านค่ะ ด้านหลังก็จะมีถนนนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ จะรูปรูปทรงโฉนดก็จะเป็นเหมือนแบบกอไก่นะคะ หัวกอไก่ติดคลองดินนะคะ อาจจะมีรูปทรงไว้ให้ดูท้ายคลิปนะคะ จะเห็นวิวเขารอบๆค่ะ เป็นที่นาที่ไม่ต่ำกว่าถนนมากนะคะ ที่นาแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ค่ะ สามไร่กับ สามสิบสอง ตารางวาค่ะ เสนอขายนะคะ ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น ค่ะ ราคาสามารถต่อรองกับเจ้าของได้นะคะ เป็นที่นาที่อยู่ท้ายชุมชนค่ะ ต้องน้ำไฟก็ยังไม่ถึงนะคะ ต้องขยายเพิ่มนะคะ ก็เหมาะที่จะการซื้อเก็บไว้นะคะ เก็งกำไรหรือว่าทำเป็นบ้านพักหลังเกษียณ ทำสวนทำเกษตรพอเพียง ทำโคกหนองนาโมเดลค่ะ จะเห็นวิวเขารอบๆ แล้วก็จะวิวโล่งๆเป็นทุ่งนาค่ะ เขียวสวยงามนะคะ พิกัดแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลนางแก้วค่ะ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ จะห่างถนนลาดยางประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรค่ะ ใกล้ก็จะใกล้ครัวผู้ใหญ่ประหยัดนะคะ ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.ร้านสะดวกซื้อ ร้านกาแฟนะคะ สาขาหัวลอค่ะ ห่างห่างจากกทมนะคะ ขนส่งสายใต้ประมาณ แปดสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยค่ะ หรือสนใจที่ดินแปลงอื่นๆนะคะ ที่ดินราคาเบาบ้างไม่เบาบ้างก็ตามกันได้ค่ะ ที่เพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ อาณาเขตแปลงนี้จะเป็นแนวคันนา อันนี้คือจะด้านหลังนะคะ ด้านหลังแปลงก็เป็นทางสาธารณะค่ะ ที่หน้าแปลงนี้นะคะ เข้าออกได้สองทางค่ะ YouTube นะคะ ช่องเก๋อสังหาร้อยพันล้านค่ะ บางแปลงเก๋ไม่ได้นำเสนอผ่าน YouTube นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งคือ TikTok นะคะ เก๋อุบลสกุลเต็มค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หากข้อมูลไม่ครบต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ รบกวนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ โทรศัพท์เก๋ค่ะ ที่นาแปลงนี้นะคะสามารถขยายเนื้อที่เพิ่มได้อีก
คะ
สี่ ไร่กว่าๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ